สวัสดีจ้ายุ้ย เนี่ยเราจะมาชวนเธอไปติวหนังสือกันน่ะ ไปกันมา ก็ได้ งั้นเราไปหาแบงก์กับเอกันนะ เขาจะได้ช่วยติวหนังสือให้เราด้วยไงส้มดีไหมล่ะหาตัวเอง ก็ดีเหมือนกันนะ งั้นเราไปหาแบงก์กับเอกันเถอะ ว่าไงอะสองสาวจะไปไหนกันเนี่ยฮะแม่ทำหน้าสวยเชียวนะเนี่ย
นั่นน่ะสิท่าทางจะมีเรื่องให้เราสองคนช่วยใช่ไหมะ
<laughs> โอ้ยรู้ใจจริงๆ ตัวเองเนี่ยแหมเขาจะมาให้ตัวเองช่วยติวหนังสือให้เราซะหน่อยอ่ะ เราอยากให้นายสองคนมาช่วยติวหนังสือให้เราน่ะ ช่วยเราสองคนได้มา โอ้ยสำหรับส้มนะเรายินดีเสมออยู่แล้วล่ะ
โอเค งั้นไปติวหนังสือที่บ้านคุณยายของเรา บรรยากาศดีมากเลย
อ้าวเด็กๆมาแล้วเหรอโอ้ยมาติวหนังสือกันเหรอจ๊ะ มา เข้ามาก่อนนะเดี๋ยวยายจะเอาขนมไปให้เนาะไปนั่งกันริมน้ำก่อนนะจ๊ะเด็กๆ
ระหว่างเด็กทั้งสี่คนกำลังติวหนังสืออยู่ที่บ้านคุณยายนั้น ทันใดนั้นเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น